สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ช่องโปโปวิดีโอสองศูนย์สองหนึ่งนะครับ ซึ่งเห็ดก็โตแล้ว เออไม่ต้องสนหรอกว่าทำไมภาพมันดูสวยๆแปลกๆเปิด อาร์ ที เอ็กซ์ อยู่ <laughs> เอ้ยเอ้ยตกลาวาแล้ว <laughs> ตอนนี้ไม่ผมจำไม่ได้วันที่ไหนแล้ว ผมน่ะผมว่านะน่าจะเป็นวันที่สิบเจ็ดหรือเปล่า มั้งนะ โอ้ว้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพิ่งปลูกนะครับ มันโตแล้ว ตัดต้นไม้ก่อน แต่ภาพอย่างสวยว่าผมอัพเปิด อาร์ ที เอ็กซ์ เนี่ย เฮ้ย ตัดดาจังฮะ วันนี้ผมจะไปเก็บไทเทเนียมก่อนแล้วกันนะทุกคน ถ้าโอกาสดีอาจออกไปสำรวจโลก แต่ต้นไม้ตัดเร็วเลยสิ ตัดเร็วไกลแล้วท่านผู้ชม เย่ นอนต้นไม้ เก็บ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  ฮ่าโอเค ทำไมมันเหลือสอน เดี๋ยวก็หายไปเองมั้ง นี่ผมยังไม่ได้ลดตรงลดน้ำเลยนะ โตแล้ว ขอผมขอไปเก็บไทเทเนียมก่อนนะทุกคน ไป เดี๋ยวเอาเตียงมาไหมเนี่ย ออกมาใช่ไหม โอเค อ่ะ ตัดไปเลยกันนะทุกคน ตัดตัดตัด ขอย่างก่อน อืม ผมจำไม่ได้ว่าวันที่อะไรแล้วอ่ะ ผมขอนับวันนี้เป็นวันที่สิบเจ็ดแล้วกันนะ เพราะจำไม่ได้ เร็วๆย่างเร็ว เออ อาหารแค่นี้แหละ น่าจะเพียงพอ อ่ะ แล้วก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมผมกลับมาที่บ้านนะ คือ อธิบายก่อน ผมไปผิดทาง โอ้โหต้นไม้ตัวหน้าเลย ผมไปผิดทางตั้งแต่เมื่อกี้เนี่ย ผมเป็นตรงป่าแดงอ่ะ เป็นโซนที่ผมห้าม เป็นโซนที่ผมยังไม่ต้องไปอ่ะ ผมไปผิดทางเลยโอ้ยตัดตัดตัดทุกคนตัดตัดตัด สามสิบนาที ถัดไป กว่าจะมาถึงสักที ตอนนี้เกมบ่ายโมงแล้ว เหนื่อย แล้วเกาะนั้นเป็นเกาะที่ผมขึ้นไปเกาะนั้นใช่ไหมนั่นไงมีน้ำหนึ่งอะ น้ำไหลมาผมแน่นอน กว่าจะมาได้ โอ้อย่างไกลเลย ต้องว่ายน้ำข้ามทะเลไปอีกเหรอ แล้วระหว่างทางผมก็ได้แตงกวาไปด้วย <laughs> แตงกวาแต่ผมจะไม่กินหรอกห้ามกินเด็ดขาดเนี่ย คือแตงกวามันหายากไม่ใช่อะไรหรอก โอ้ย ว่ายน้ำไปเร็วๆ ข้างบนนี้เป็นเกาะลอยฟ้าแต่มันเล็กอะผมขึ้นก่อนนั้นไง ไม่ได้แวะที่สักนานเลย อีกแล้วเหรอ นายอีกแล้วเหรอสงสัยต้องจัดการทีละก่อน เฮ้ยไอตาเดียวเข้ามาดิฟ้า มาอยู่กับผมเหรอ เดี๋ยวมันจะไม่ยุ่งกับผมนะ อย่ามายุ่งกันแล้วกัน น้ำก็ขึ้นเร็วสิ สูงขนาดนี้มันคงไม่ตามผมไปนะ อย่าให้ผมวางไว้มันแบบทำลายโลกมาก แต่ที่ผมขึ้นมาไม่ใช่แต่ต้องการไทเทเนียม เฮ้ยคิดอะไรสิ ผมควรทำทางขึ้นดีๆไหม อย่าตกนะ อ่ะ นกตกใจผมเลยอ่ะ อืมสวัสดีท่านเทวดา เออ ผมควรโยนอะไรที่สักอย่างอ่ะ ไอตัวผมเต็มมากเลย ไอ้บนเกาะนี้ โอ้ถึงเหลือไทเทเนียมอีกเหรอ อีกเท่าไหร่ใช่ไหม อ้ายอาชึบเย่ แต่ว่าผมคุยหมดแล้วสิอีก เกาะอื่นมันอยู่กันแบบนี้เนี่ย ไม่ได้เหมือนกันไกลมากเลย ดูจากข้างล่างเหมือนจะใกล้แต่จริงๆแล้วมันไกลมาก ผมมีไม้ทำไม้หรือว่าใช้หินดี ว่าใช้หินกันแล้วกันเพราะหินมันล้นตัวผมมากเลย อย่าตกนะ ถ้าตกร้องไห้นะ ไอที่มาไม่ใช่หรอกมาเพื่อเก็บ ทำความปลอดภัยหน่อยดีกว่าทุกคน ผมกลัวตาย ถึงแม้ผมจะยังมีเจ็ดชีวิตก็เถอะ เฮ้ย เมื่อกี้ ลมหายใจเกือบหยุดเต้นเนี่ย ไม่ตายเกมหรอกตายชีวิตจริง ไม่ต้องห่วงผมมีหินเยอะ โอ้ว่ามืดแล้วเหรอ ก็นอนเลยสิครับ จะรออะไรล่ะ จะรอให้มันเกิดเหรอ อย่าเกิดตรงอากาศนะ <gasps> ยังเกิดฝั่งนี้ ถ้าเกิดฝั่งนู้นนี่ฮาเลย ฮาแบบฮาตายเนี่ย ตายฮา ได้เวลาเก็บบล็อกแล้ว อืม มีรังผึ้ง แต่ไม่รู้มีผึ้งหรือเปล่า เอ้ยทำไมมันเยอะจังเลย อยู่ใกล้ๆก็ดีสิ อืม มีไทเทเนียมไงอ่ะ อืม บนเกาะลอยฟ้านี่มัน อันตรายจริงๆ อย่าคิดว่าไม่เห็นนะ เห็น โฟร์ เค เนี่ยวะ แน่แน่แน่คิดจะดักคนโลภมากเหรอ เออ นี่ไม่แอมไม่ได้แอมหรอก ข้าวโพดเกิดบนหินทุกคน มหัศจรรย์ โอ้ยผมเก็บเก็บเก็บไปก่อน ตอนนี้อาหารเหลือไม่มาก บะหมี่ถ้วยสุดท้าย งานเข้าแล้วทีนี้ทิ้งเลยก่อนดีตัวเป็นเต็มมากเลย ดูมัน ทิ้งอะไรดีอะทุกอย่างมันล้ำค่า อ่ะหินเนี่ยรับประโยชน์สุด เมล็ดนี่โอ้โหเจอที่เลย อืมไอ้นี่ยิ่งต้องทิ้งใหญ่เลย โอเคต่อไปคือก่อนนั้นใช่ไหม อย่านะ โอ้ได้ลำทองแดงด้วยแฮะ อย่าตกนะเข้าใจไหม ถ้าตกผมร้องนะ ถ้าตกผมร้อง มันก็ไม่ตายหรอก แต่คือผมต้องมานั่งขึ้นน้ำทรหดนั่นใหม่อ่ะ หินยังมีใช่ไหมโอ้ยังมีอยู่ ต่อตัวไปต่อตัวไปต่อตัวไป ผมใช้หินเซตสองแล้วเหรอ มันเริ่มจะหมดตัวผมแล้วสิ แล้วผมจะเอาทองแดงมาทำไมตั้งห้าสิบสี่ก้อนเนี่ยมัน มันเสียดายนะ จะว่าไปผมยังไม่มีอาวุธระยะไกลเลยฮะ แล้วหินผมจะหมดแล้วทุกคน หินผมจะหมดแล้ว ความฝันมันไกลกว่าที่คิด หมดเกลี้ยง แต่เรายังมีไม้ อีกเก้าสิบสอง นี่คือความหวัง ไม้พวกนี้ห้ามหมดเด็ดขาด ตั้งกองกว่านะ อย่าหมดนะเข้าใจปะ จะว่าไปผมยังไม่เคยเห็นคนป่าในเขตเกาะสวรรค์เลย แล้วผมก็ไม่เคยเรียกเกาะสวรรค์ว่าเกาะชื่อเดิมเลย ตอนแรกก็เรียกสกายเล่นโอ้โห นี่ไงที่ผมบอกเอาไว้อะถ้ามันวางพลาดนิดเดียวมันจะตกลงมา ตุย ผมปีนตรงนี้ก็ได้ ปีนได้ใช่ไหม ชิ้นใหญ่พี่ตีแล้วเหรอ ขึ้นไป ว่าเสียงอะไร เมื่อกี้มีเสียงเหมือนอะไรเคาะ ตัวดี ขึ้นมา slow motion มากเลยอีกแล้ว ผมไม่อยากตกลงมาเลยอะแต่มันก็ตกจนได้ ชะตากรรมของผู้เล่นทุกคนในเกม Mini World ไงที่มันจะต้องเป็นอย่างนั้นน่ะ ที่ผมเห็นมาทุกคนเลยที่เล่นน่ะแต่ทุกคนน่ะเป็นอย่างนั้นตลอดเลย น้ำมันก็ขึ้นเร็วๆไปสิ รีบขึ้นเร็วรีบขึ้นเร็วรีบขึ้นเร็ว ช้ามากเกาะนี้มันสูงเนาะ ผมควรระวังมากกว่านี้ มีหลายเกาะนะแต่เกาะใหญ่อะ อยู่สามเกาะเอง ความหวัง แสงที่ไม่แยงตายอะ วันนี้วันที่สิบแปดใช่ไหม หรือยี่สิบอะผมจำไม่ได้สิบแปดมั้ง วิ่งขึ้นไปเลยปีนน้ำขึ้นไป ใกล้ถึงแล้ว วันที่สิบแปดวันที่สิบแปด จำไว้วันนี้วันที่สิบแปด สิบแปดสิบแปดสิบแปดสิบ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 แปดแปด โอเค เตรียมตัวตีบล็อกขึ้นไป อย่าตกอย่าตกโอ้ โอ้เดี๋ยวนะ นี่ผมลืม ผมลืมเก็บไปดีไปได้ไงเนี่ย อะชึบ โอเคผมต้องไปต่อ เป็นสิ่งที่ผมกลัวสุดก็คือความสูง อย่าตกนะ อีกรอบนี่ผมเป็นลมนะ ไปถึงแล้วทุกคน ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว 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 ถึงแล้วโอ้โห ลบล่างกันเลย แต่มันยังมีเกาะเล็กอีกอะ แต่เกาะเล็กผมผมไม่รู้ว่าจะไปทำไม แล้วก็ผมเห็นว่าข้างๆอะมันจะ ยังมีทะเลทรายอะ ผมสักวันนึงผมจะไปดูทะเลทรายนะ ผมอยากเจอทุ่งหิมะอัปเดตใหม่อ่ะ อ่ะผมคุยคุยคุยก่อน ไทเทเนียมต้องเก็บไปเยอะๆเอาไปของดี โอ้สิบสามก้อนแล้วเหรอ เร็วจุง อีเตอร์เลยขนาดผมเอาไว้ใช้มันจะจะพังเลย อืมเอ อืมคุณคุณนะเรา โมเดลมันไม่โหลดทุกคน โมเดลไม่โหลดทุกคนผมไม่เห็นโมเดลมันอะ ก็คือต้องรีบตีนะ เฮ้เฮ้เฮ้กลัวไปกับดักมากเลย โอเคผมกลับบ้านดีกว่าวันนี้วันที่สิบแปดใช่ไหม ว้ากลับเลยจ้า อะเทิบถึงบ้านแล้วอย่างรวดเร็ว มีเตาเผา อัญเชิญเข้าเตาเผาไปก่อน ไอ้พวกนี้เหรอ อีเตอร์เหล็กผมทำสำรองอันหนึ่งหน่อย ดีกว่า โอ้ได้เหล็กอีกห้าอัน อันไหน นี่เหรอ อืม โอ้ อืม อืมผมเอาดิมผมเอาดิมประตูไหนกว่า แล้วผมก็ได้น้องแตงโงมาเนี่ย แต่ตอนนี้มันยังไม่มีประโยชน์หรอก ในตัวผมแต่ของอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย <laughs> เดี๋ยวนะ เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมผมมีอีเตอร์เหล็กเยอะจังอะ ผมค้าว่าอันเดียวไม่ใช่เหรอ แล้วนี่ โอ้โห ว้าว เรื่องข้าวโพดมันเข้าในช่องแรกนะ อ่า เอาเหล็กใส่เข้าไปด้วย เหล็กก็ดี เหล็กก็เยอะ อ่า นี่ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป อันนี้เลย อืม เอ๊ะทำไมฉันไม่ยินเสียงผมไหม อืมยังไม่มีอะไร ดูมาถึงหิมะ เก็บไปเลย พืชผมเต็มตัวผมมันอยู่ตอนเนี้ย ดอกละคันก็มีด้วย มีทุกดอกแล้วเนี่ย อืม ตัวค่อยโล่งขึ้นมาหน่อย วันนี้วันที่สิบแปดใช่ไหม เดี๋ยวนะ ผมขอเอาเทเนียมมาทำอะไรแปลกๆหน่อย เอ๊ะ บล็อกไทเทเนียมอยู่ไหนอ่ะ ไทเท นี่คือผมเอาไปทำอะไรสาระมากเลยเนี่ย <laughs> นี่ เห็นไหม ว่าผมมีของดี <laughs> อ่ะ วันนี้วันที่สิบแปดใช่ไหม พรุ่งนี้วันที่สิบเก้าโอเค เก็บเป็นที่ระลึกเอาไว้นะทุกคน แพงมากเลยเนี่ยไอเนี่ย ไทเนียมผมหายไปตั้งสิบก้อนเนี่ย ตรงนี้น่าปลูกสวนนะ จอบผมไหนเนี่ย ใส่แว่นก่อน เออ จอบ จอบจ้าผมเคยทำจอบไว้มันจอบไปไหนจ้า จอบจ้า ไม่กี่กล่องยังลงกล่องเลยจ้า อะจอบจ้านี่เอง ดีนะหาเจอไม่เหมือนยูทูบเบอร์คนหนึ่ง แล้วก็ปลูก ปลูกอีเจ้านี่อะไรกัน แตงกวาโตเลยนะจ๊ะจ๋า จ๋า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  โอ้ว้าวมืดแล้ว ยินดีต้อนรับสู่วันที่สิบเก้าขอกฟรีทำไมมันยืนนอนเนี่ย อ่ากระโดดโลดเต้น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 พอเถอะพอเถอะ อ่ะ โอเค อืมจบคลิปแล้วกันนะตอนนี้ กดบายบาย เอ้แดดยามเช้ามาดีจริงๆเลย ว้าว ไทเทเนียมได้มาอีกแล้วทุกคน ไอตัวผมจัดบ้านก็ดีนะ จะว่าไปบ้านผมยังไม่ได้สร้างเติมเลยโอ้ยตอนนี้มันก็ใหญ่จะตายแล้วจะไปสร้างเพิ่มทำไมเล่าเออนี่นั่นสิเนาะ มันมีจุดบางจุดที่ผมอยากเก็บนิดหน่อย แต่ไอ้ขวานนี่มันก็ตัดเร็วเกิน เมื่อกี้เห็นใช่ไหม จบคลิปแล้วจบคลิปแล้ว